เคียมรันจะชนะน้องโอซุปเปอร์เล็กจะกินหมู JonathanHaggerty
ถ้าตัดเรื่องถ่อมตัวออกไปซะก่อน ก็ด้วยความที่ว่าวิเคราะห์อย่างแม่นยำ รอบนี้คาดว่าโจนาธานแอกเกอร์ตี้ซึ่งคลิปก่อนหน้านี้ผมได้บอกไปแล้วว่าในความรู้สึกผมเนี่ยผมคิดว่าเขาไม่ได้เก่งจริงๆถ้าเทียบกับรุ่นที่เขาอยู่ซึ่งมีคนเก่งอยู่เยอะ การที่เขามีเข็มขัดซึ่งก่อนหน้านี้บอกไปแล้วว่าผมเห็นด้วยกับซุปเปอร์บอลเขามีความ lucky มีความโชคช่วยจังหวะมันได้พอดีแต่ไม่ได้แสดง skill ที่เหนือกว่าคู่ต่อสู้ ซึ่งถ้าให้พูดตรงๆว่ามันมีโชคเข้าข้างก็คงจะไม่ผิดแต่ไม่ได้แปลว่าผมบอกว่าเขาไม่เก่งไม่ได้แปลว่าวันหน้าจะไม่ยอมรับในตัวเขานะหากวันหน้าเขาไปสอยเคียมรันได้อะไรอย่างเงี้ยผมก็อาจจะต้องมองเขาใหม่แต่ณตอนนี้ผมมองว่าเขาไม่ได้เก่งขนาดนั้นและการเจอกับซุปเปอร์เล็กมันจะเห็นความห่างชั้นว่าซุปเปอร์เล็กน่าจะเก่งกว่าเยอะเลยคือไม่ได้สูสีส่วนน้องโอกับ KiamranNabati อย่างที่เคยบอกเอาไว้แล้วเช่นกันว่าผมมองว่าเคียมรันนั้นเก่งสุดในรุ่นนี้และน้องโอน่าจะพ่ายแพ้ให้กับเคียมรัน แต่ก็ไม่รู้นะน้องโออาจจะมีแผนเด็ดก็ได้นั่นแค่การคาดคะเนเท่านั้นดูฟอร์มทีเดียวสองคนเลยทั้งเอกตี้และน้องโอ
เคียมรันจะปะทะกับน้องโอครับและเอกตี้จะปะทะซุปเปอร์เล็กเพราะฉะนั้นดูฟอร์มสองคนนี้เลย เดี๋ยว หวดไปหนักๆของน้องโอ ต่อยหนึ่งสองมาติดบัง หวดล่างแล้วโอ้โหโดนจับแล้วก็สวนคืนด้วยหมัด เตะไปหนักๆสวนด้วยหมัดแล้วตามด้วยเตะแล้วเตะ มาที่ลำตัวแล้วก็แจ็บเอ้า เข้าเป้าโดนนับเลย ขึ้นขอสู้อีก อัดไปอัดไปกรรมการก็บังจริงๆนับก่อน สู้ต่อมาอีกโอ้โหรัวหมัดแล้วโอ้โหเอาประคัดลบมาโอ้โหหลายหมัดเลย
หลายคนบอกว่าน้องโอเนี่ยโดนเป็นร่วงนั่นคือจุดที่โดนไม่ได้ หมัดพุ่งตรงไปตรงนั้นทีไรร่วงทุกทีผมว่าจะพูดอย่างนั้นสักทีเดียวก็ไม่ได้เพราะว่าต่อให้ไม่ใช่น้องโออะใครโดนมันก็ร่วงอะตรงนั้นอะถึงต้องตั้งการ์ดไงถึงต้องป้องกันตัวให้ดีไงซึ่งได้ดูคอมเมนต์ก่อนหน้านี้ที่เขาบอกว่าไอ้รุ่นที่เอกตี้อยู่รุ่นที่ซูเปอร์เล็กกำลังจะชิงเนี่ยซึ่งแถวๆนี้มันน้ำหนักใกล้ๆกันหมดนะ ทั้งน้องโอทั้งเคียมรันอะไรเงี้ยมีคนบอกว่ารออีกไม่นานมันจะตกเป็นของนาบินเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาวิเคราะห์ละกันว่านาบินจะไปถึงจุดนั้นหรือเปล่าและนี่คือคนเก่งอยู่กันเต็ม สวัสดีครับ Street Fight คนนี้มาจากอิสราเอลมาไกลมากเลยมาที่กลุ่มเรามาที่กลุ่มนคร Street Fight เพื่อสามนาทีนี้โดยเฉพาะและผมก็เรียกครูปาล์ม มารับมือหน่อย
อดัมจากอิสราเอลครับใส่เสื้อสีขาวสวัสดีคนคือครูปาล์มอดัมแยบไปครูปาล์มรอดักสวนนะครับแยบไป ฮุกโอ้โหแล้วตามด้วยครอส นี่ล่างแล้วขึ้นสลับบนทันที
อย่าเขา
เหมือนครูปามไม่ค่อยจะใส่เต็มร้อยนะครับ
โอ้ย อ่า
อดัมเนี่ย เขาบอกว่าเขาฝึกซ้อมมาเองโดยตลอดต่อยกระสอบล่อเป้าอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่า
สวย อ่า
ไม่
โอ้ย โอ้
รู้ว่าการแบบ
ยสาม
ต่อยกันหนักๆเนี่ยมันเป็นยังไงก็เลยโอเคเดินทางมาถึงนี่แล้วก็ใส่กันเลย
โอ้ย
จะได้มีประสบการณ์ว่าการฝึกมาเองโดยการล่อเป้าต่างๆเนี่ยเวลาลงนวมจริงมันไม่เหมือนกันนะครับ
ยี่สิบวิสุดท้าย
ความยากมัน
โอ้ยสวยกูปั๊ม
นี่อะ โดนอีก
ดักอ่า